สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทรูวิชั่นนำคุณผู้ชมมาที่สนามสมุทรปราการสเตเดียมนะครับมาชมเกมฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ วันนี้เป็นเกมพบกันระหว่างสมุทรปราการซิตี้ครับเจ้าถิ่นครับพบกับ สุพรรณบุรี เอฟซีนะครับคุณธรรมวัฒน์เอกฉัตรผมนุสรณ์เชพันธ์ครับจำที่พุ่มใหญ่ครับด้านเจ้าถิ่นครับสมุทรปราการเขี่ยก่อนครับจากซ้ายไปขวานะครับสุพรรณบุรีจากขวาไปซ้าย โอ้ได้ฟาวล์นะครับฟิลิปเป้จังหวะแรก เจอสุพนันท์ครับอัดเข้าไป เลเวล่า อย่างมาติดครับทางด้านสุปการเอาเคลียร์ไม่ขาดแล้วตวัดยิงลูกนี้ข้ามคานครับ ลูกนี้กะยิงหยอดๆครับฟิลิเป้
สนามอยู่
เอาครับขึ้นมาแล้วครับทางด้านซ้ายครับจักริด จักริดล็อกเข้าในจักริดลองยิงดูครับโอ้โหห่างเยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังพยายามจะจบเลยครับแล้วไปเองเปล่าครับ ไปเชล เชลต้องรอครับคืนกลับมา แล้วลงยิงไกลครับตรงนี้ปานิชาอีกซ้ายตรงนี้ข้ามคานโอ้โห แม่ตรงนี้น่าลุ้นมากครับ แต่ว่างัดตรงนี้แรงไปหน่อยให้พื้นที่ครับจากกริดกระชากขึ้นมา จากกริด ล็อกแล้วไปถึงเส้นหลังจากกริดเปิดหรือเปล่าล็อกอีกทีหนึ่งโอ้โหเอาครับยังได้อยู่ธีรพลกระดกกลับมาทาเดลี่คืนหลังแล้วกดเลยพี่ดนลูกนี้โอ้โหซองแตกแต่ว่าแม่บอลไม่กระชอกไปไหนครับ ว่าเดโต้ยังถือว่าลูกนี้ยังช่วยเซฟไว้ได้อีกทีหนึ่ง พยายามดึงช้าลงนะครับแล้วทิ้งยาวไปโอ้โหสอดมาลูกนี้สวยมากครับขึ้นมาเนสโตได้เลือกเลยเนสโตเลือกใครเปิดยัดเข้ามาโอ้โหไปติดบล็อกออกหลังครับแม่เป็นตัวเลือกข้างในเพียบครับ
สองถึงสามคนนะครับที่รออยู่หน้าป่าประตูแต่ว่าสุดท้ายติดอยู่ที่วสันต์นะครับ
เปลี่ยนข้ามออกไปครับทางขวามีโชคเติมมาดีจังหวะแรกเข้ามา ไลเซลพลิกได้แล้วเอ้าทิ้งตัวลงไปโอ้โห ว่าผู้ตัดสินก็มองเห็นชัดเจนนะครับ
มีมีมือมาขวางก็จริงแต่ผู้ตัดสิน มองเห็นเหตุการณ์ก็มองว่ามันไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่จะดีดตัวล้มไปขนาดนั้นนะครับ
ออกมาครับสวยครับจังหวะนี้สุพนันสุพนันไหลทะลุขึ้นมา จากกริดเปิดเรียกเข้ามาแล้วลูกนี้ยิงแล้วโอ้โหติดบล็อกเดโต้โอ้เป็น super save เลยครับ น่าจะหนึ่งศูนย์ที่สุดแล้วครับจังหวะนี้ตั้งแต่เล่นมา
เหลือเชื่อครับไม่ได้ประตูนี้สำหรับสมุทรปราการนะครับ ขาของเดโต้ครับโอ้โหขวางไว้อยู่ครับก็เลยทำให้ลูกยิงของทาเดลี่ ติดเซฟของสุพรรณบุรีครับ
ประสิทธิ์เปิดบอลพุ่งๆเข้ามาครับตรงนี้แล้วสวนโอ้โหโดน โดนหน้าแข้งครับว่า ฟิลิปเป้ แล้วก็จบเกมครึ่งแรกครับที่สมุทรปราการสเตเดียมครับสมุทรปราการซิตี้กับสุพรรณบุรีเอฟซีครับเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อ อาเดลี่ตัดเข้าด้านในครับ ทิ้งออกไปข้างหน้า อ่าครับเจริญศักดิ์หลุดขึ้นมาทางขวาเจริญศักดิ์สับหลอกแล้วก็ไหลทะลุขึ้นมาครับสุพนันสุพนันเปิดย้อนกลับมาได้โขกโอ้โหข้ามคานโอ้ยจักริด ว่าตรงนี้ครับถือว่าทำมาดีหมดเลยครับ
จังหวะเทคตัวขึ้นโหม่งของจักริดถือว่าลอยได้สูงเลยนะครับสูงกว่าผู้เล่นกองหลังของสุพรรณบุรีด้วยครับแต่ว่าโหม่งลูกนี้กดไม่ลง
ขึ้นมาทางฝั่งขวาครับ ยูโตะไหลทะลุช่องมาจับได้แล้วแล้วก็ยิงลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้ มาจนได้ครับธีรพลเยอะเย้ย ว้าเอาครับโอ้โหครึ่งหลังได้ไม่นานครับมีประตูแล้วครับ
โอ้เล่นมาเพียงแค่สี่นาทีเท่านั้นนะครับสมุทรปราการเจาะตะข่ายแล้วก็เกมรับของสุพรรณบุรีได้แล้วนะครับธีรพลเยาะเย้ยครับ ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้ต่อบอลกันมาเป็นทอดๆนะครับแล้วสุดท้ายได้จบด้วย น่าสนใจว่ากองหลังของสุพรรณบุรีหายไปไหนกันหมดนะครับ แล้วต่อบอลกันมาเหลืออยู่แค่สามคนนะครับกองหลัง ขณะที่ผู้เล่นสมุทรปราการดูครับขึ้นมา สี่ห้า คนเลยครับแล้วแล้วเคลียร์ด้วยนะครับไม่มีช็อตล้ำหน้าหรืออะไรครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับธีรพล ประตูที่สามของเขา ในฤดูกาลนี้นะครับ แพทริกเดโต้นะครับ
กลับมาทีครับทาเดลี่ ธีรพล แต่เอามาใจไทลี่เอาหลุดมาเบียร์โดนเปิดมาติดบล็อกครับโอ้โหนิดเดียว พีรดลอีกครั้งหนึ่ง เลาะเข้าไปในเขตโทษพีรดลยิงยัดเลยครับโอ้โหเสาแรกโอ้โห อ่าแล้วพลับเดโต้ออกลูกเตะมุมนะครับ
โอ้มาดื้อๆเลยครับธีรดล โอ้มุมไม่มีแล้วแต่ว่าเลือกที่จะยิงยัดไปซึ่งก็ได้ผลนะครับ
เออร์เนสโตจังหวะเดียวแต่เคลียร์ไม่ขาดครับประสิทธิ์มาอีกครั้งหนึ่ง ประสิทธิ์เปิดโด่งเข้ามาแล้วขึ้นไปโขกลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับขาตายไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหปฏิวัติ
โอ้ลูกโหม่งของธนาเศรษฐ์นะครับได้โฉบมง คนเดียวเลยครับเต็มเต็มศีรษะแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบ
ชินวัฒน์จะเปิดครับ เปิดบอลโขกมาได้โขกแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แม่แล้วเป็นไลเซลครับโอ้โหหม่งเข้าไปเต็มๆเลยลูกนี้
โอ้โหม่งลูกนี้สวยมากครับมีผู้เล่นของสมุทรปราการประกบติดเลยนะครับแต่ก็ยังหาโอกาสหาช่องให้ตัวเองโขกจนได้ครับ เอาแล้วครับตีเสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแพทริกไดเซล โหม่ง โหม่งสวยมากครับสะบัดไปเสาไกลเลยครับจากตรงกลางประตู
วัดทิ้งไปเลยครับสมุนานอีกครั้งหนึ่ง ไทลี่เอาครับบอลหลุดขึ้นมา ธีรพล ธีรพลได้ธีรพลโยกธีรพลไหลมาทาเดลี่ทาเดลี่ไหลต่อแล้วกดลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับยังไม่ได้ครับเซฟได้แล้วเดโต้ เจริญศักดิ์ยังรออยู่เปิดหยอดเข้ามาเดโต้คว้าไว้ครับโอ้โห จักรพันธ์ เปิดทะลุมาดึงบอลไม่ได้ครับธีรพลธีรพลไปเองธีรพลกระชากหลุดเองแล้วก็ธีรพลฝืนตัวยิงโอ้โหไม่ตรงโกมันชนเสาแล้วออกครับ
โอ้โหแหวกไปสวยแล้วครับธีรพลแต่ว่าจังหวะยิงจะเอาเหนือชั้นเลยครับกะเอาข้ามตัวทางด้านของแพทริกเดโต้
อยู่ตัวเปิดไปเสาแรกได้โขกแล้วครับโอ้โหปัดทิ้งไม่ได้ครับธีรพลอีกครั้งหนึ่งล็อกแล้วจัดเบิดเข้าในโดนแต่แหกเดียทิ้งออกมาโอ้โหเดโต้ สุดยอดครับลูกนี้
super save เลยครับ บอลข้ามไปหรือยังครับ
ชาวัตย้อนกลับหลังมาคืนมาทีครับ ยิงเลยลูกนี้ทนขานครับโอ้โหจักรพันธ์วิ่งกลับซ้ำทีเจอสุกยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้สองครั้งติดติดครับไม่ได้เองครับ
โอ้โหแล้วมันน่าได้ทั้งสองครั้งเลยครับทั้งลูกยิงของจักรพันธ์แล้วก็ลูกยิงของเจริญศักดิ์ ถ้าไม่ติดเซฟเดโต้ก็มีคานแบบพลาดกันเองนะครับ
เปิดโด่งมาที่เสาสองครับงงย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง ว่าคือลูกนี้พลิกมาตวัดยิงฉลับโอ้โหเข้ามือพอดีครับปฏิวัติอ้า
โอ้ยปฏิวัติ
ว ปฏิวัติ ปฏิวัติไม่น่าเล่นครับ
ใช่ครับ
แล้วในเขตโทษด้วย
ใบแดง
ใบแดงแล้วจะไปจุดโทษด้วยครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้โห ทำตัวเองครับต้องบอกอย่างนั้นครับปฏิวัติ ซึ่งมันชัดเจนมากครับจังหวะ โอ้เจตนานะครับ
โอ้โห ไม่น่าเล่นครับโอ้โหหันมาเหลือบมาดูด้วยครับ
โอ้ต้องบอกว่าทำตัวเองจริงๆครับปฏิวัติขมัยบอลไม่มีอะไรเลยตัวเองได้บอลอยู่แล้วแทนที่ทีมจะได้สวนกลับครับ
โอ้
โอ้แล้วผู้ตัดสินก็มองอยู่ตลอดด้วยนะครับเห็นเหตุการณ์ตลอด ยังเหลือโควต้าเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนนะครับผู้รักษาประตูสำรองเป็นอิสวานมามุดนะครับ ทีมชาติสิงคโปร์
ก็ยืนยันเลยครับว่าเป็นจุดโทษนะครับผู้ตัดสิน
ใช่ครับ
คือก็ตามผู้ตัดสินก็เห็นอยู่แล้วครับแต่ว่าช่วยทีทีมงาน วี อาร์ ช่วยเลยครับก็จะเป็น
ใช่ครับ
double check นะครับ โอ้ไม่น่าเล่นครับ ไหลเชียร์เข้าไปครับยิงตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สุพรรณครับสองประตูต่อหนึ่ง
เอาละครับแซงนำในช่วงทดเวลาเกินมาสี่นาทีไปแล้วด้วยครับ สุพรรณบุรีโหเดโต้ก็ ช่วยทีมไม่เสียประตูในหลายๆจังหวะแล้วสุดท้ายมีลุ้นเก็บถึงชัยชนะเลยครับสุพรรณบุรี ก่อนหน้านี้สี่นัดไม่ชนะใครนะครับตอนนี้สกอร์ขึ้นนำอยู่ สองหนึ่ง ขณะที่สมุทรปราการห้านัดก่อนหน้านี้ไม่แพ้ใครเลยครับ ไฟตามหลังแล้ว เอาละครับ ผู้ตัดสินจะให้โอกาสสมุทรปราการอีกหรือเปล่านะครับ
มาครับมาดูผู้ตัดสินแล้วเป่าหมดเลยครับ
โอ้
จบเกม
โห
ก็แปลว่าจบเกมนะครับที่สมุทรปราการสเตเดียมนะครับสมุทรปราการซิตี้ครับเจ้าบ้านก็เปิดบ้านแพ้กับสุพรรณบุรีไปหนึ่งประตูต่อสอง
ก็ทางด้านของสมุทรปราการนำก่อนนะครับธีรพลยอดเย้ยนาทีที่ สี่สิบแปด นะครับก่อนที่สุพรรณมาได้สองประตูจากแพทริกไรเชียวสองลูกเลยนะครับนาทีหกสิบแปดแล้วก็ลูกจุดโทษนาทีที่ เก้าสิบบวกแปด นะครับก็เลยทำให้สุพรรณบุรีเก็บชัยชนะเกมนี้มีเพิ่มเป็นสิบสี่คะแนนยังอยู่อันดับเก้าเหมือนเดิมนะครับขณะที่สมุทรปราการแพ้เกมนี้เป็นความพ่ายแพ้เกมนัดที่สี่ของฤดูกาลยังคงมีสิบคะแนนเหมือนเดิมครับ
ครับวันนี้ก็หมดเวลาครับคุณจุฑาวัฒน์เอกฉัตรนะครับผมนุสรณ์ชมันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ